เฉลยวิธีสร้างปิรามิดของชาวอียิปต์ ไขปริศนาเทคนิคการสร้างขั้นเทพ ภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นมีสูงกว่าที่คนปัจจุบันจะคาดคิดนัก ทฤษฎีที่เคยเชื่อว่าชาวอียิปต์ใช้กองทัพทาสจำนวนมหาศาล อาจเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า ชาวอียิปต์ไม่ได้ยกหินที่หนักมหาศาลเหล่านี้ด้วยตัวเองในการสร้างพีระมิด วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ เฉลยวิธีสร้างปิรามิดของชาวอียิปต์ ไขปริศนาเทคนิคการสร้างขั้นเทพ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกัน น้ำเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยให้ชาวอียิปต์ใช้ขนย้ายก้อนหินใหญ่จากคลองไปยังจุดหมาย ทั้งหมดที่พวกเขาทำก็คือ การตัดเหลี่ยมและมุมของหินและขุดคลองเพื่อใช้ขนย้าย ดังนั้น วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างถูกขนย้ายผ่านคลองนี้หมด หินจะถูกผูกติดกับทุ่นลอยในน้ำ ดังนั้นพวกเขาสามารถขนย้ายหินไปได้อย่างง่ายดาย แพหนังแพะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ยกและขนย้ายหินเหล่านี้ ไกลออกไปบรรดาคนงานเตรียมวัสดุพร้อมไว้ในคลอง โดยใช้คูน้ำที่ทำไว้วัดเหลี่ยมมุมของหินแต่ละก้อน และยกมันออกมาเพื่อนำขึ้นไปวางบนปิรามิด ภาพของคลองโบราณที่ใช้ในการสร้างปิรามิดที่ถูกถ่ายในปัจจุบัน แล้ววิธียกหินขึ้นไปบนปิรามิดล่ะ แน่นอนว่าใช้น้ำเหมือนเดิม ชาวอียิปต์สร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่และสูบน้ำเข้าไป ส่งหินที่ผูกติดกับทุ่นลอยเข้าไปในอุโมงค์ ส่งขึ้นไปบนยอดปิรามิด มุมมองจากด้านบน ปิรามิดในช่วงการก่อสร้าง จะถูกล้อมรอบด้วยน้ำทั้งข้างนอกและข้างใน หินจะถูกน้ำส่งมายังพื้นที่ที่พวกเขาคำนวณเอาไว้ ชาวอียิปต์คำนวณมุมปิรามิดที่ถูกต้องเอาไว้ ซึ่งก็คือ ห้าสิบสาม องศา แผนภาพด้านล่างแสดงให้เห็นว่า หากวางมุมผิด น้ำก็จะเทไหลออกมา ดังนั้นการวางองศาการคำนวณจะถูกวัดด้วยน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของชาวอียิปต์ที่คำนวณวิธีสร้างปิรามิดได้อย่างสุดยอดจริงๆ แต่สำหรับบางคนที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้สร้าง อาจจะคิดค้นต่อไปว่าวิธีการอันเหนือชั้นนี้ อาจเป็นมนุษย์ต่างดาวคิดค้นให้ชาวอียิปต์ก็เป็นได้ เรื่องนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ